สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับมา ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ep สองแล้วนะครับสำหรับรถตู้หัวจรวดนะครับ แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเองนะฮะว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนกันแล้วนะครับคันนี้ขายนะขายจากคลิปที่แล้วขาย ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่ตอนนี้ขายราคานั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำไปเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับทำทำทำนี่ครับผมก็คันนี้นะครับ ตอนนี้ต่อภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น เอ่อปีหก เก้าแล้วนะครับเป็นปีหกเก้าหมดปีหน้าเลยนะครับวันนี้ก็วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับห้ากุมภาพันธ์ จากคลิปที่แล้วนะครับจากต้นเดือนนะครับเดือนมกราก็ ผมโพสต์ขายไป ห้าหมื่นห้าพัน ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ทำแล้วนะครับทำแล้วก็เดี๋ยวตั้งราคาใหม่เดี๋ยวรอชมราคากันอีกทีหนึ่งนะครับมีอะไรบ้างนะครับทำไปก็คือมีเครื่องยนต์นี่ครับรื้อหมดแล้วนะครับ รื้อไล่ข้างไล่อะไรทั้งหมดนะครับไล่ทรงไล่ซีลต่างๆนะครับพวก เนี่ยเยิ้มๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ซีลเก็บนะครับเฟืองท้ายไล่ใหม่นะครับเฟืองท้ายไล่ใหม่ แหนบเนิบอะไรอะไรลงมาเปลี่ยนวงเปลี่ยนบูทให้ใหม่หมดนะครับคานเขาอยู่นี่คานใต้เครื่องนะครับแล้วก็อารมณ์อะไร เปลี่ยนนะครับนี่ ฝาหน้านี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ฝาหน้าเครื่อง สายพาน timing นะครับพร้อมลูกรอกนะครับแล้วก็ มูเล่หน้าเครื่องนะครับ นี่ครบจานเบรกเปลี่ยนใหม่สองจานเลยระบบเบรกล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะครับล้างใหม่หมดเลยเนี่ยเกียร์ก็กำลังทำนะครับนี่ คันนี้กะขายไม่ได้ก็ใช้ครับตัวนี้ <laughs> ทำใช้นะครับแล้วก็วิ่ง งานวิ่งอะไรได้นะครับคันนี้คือจากรอบที่แล้วคือขายตามสภาพนะครับรถใช้งานได้นะครับ รถใช้งานได้แต่ไม่พร้อม เที่ยวนะครับแต่ว่าตอนนี้พร้อมเที่ยวแน่นอนนะครับปีนอกปีนกเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนบูทใหม่อะไรใหม่หมดนี่ยางกระแทกเดิมเขานะครับ ไอ้สลัก torsion bar น็อตปรับ torsion bar สูงต่ำก็เปลี่ยนนะครับโช้คอัพเปลี่ยนนะครับนี่โช้คอัพนี่ของโตกิโกะฮะ โช้คอัพหน้านะครับโช้คอัพหลังเดี๋ยวเปลี่ยนด้านท้ายทำใหม่หมดเลยนะครับ นี่เพลาเอาไปพ่นสีอยู่นะครับ overhaul ใหม่หมดนะ เบรกเบิกซีลเรียบร้อยนะครับไอซิน นี่ คือตอนนี้ครับตั้งราคาขายไว้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คือพร้อม พร้อมเที่ยวเลยนะครับพร้อมเที่ยวเลย เที่ยวได้นะครับเที่ยวได้แต่ว่า step นี้ผมบอกนะครับผมไม่ยุ่งกับไส้ในเพราะว่าไส้ในมันยังมีกำลังอัดดีอะไรดีหมดอยู่นะครับแต่ว่าผมจะไล่ข้างหมดพวกประเก็นสองประเก็นชุดอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดละนะครับล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับ ไล่ซีลต่างๆทำใหม่หมดนะฮะ นี่ แผ่นคลัตช์ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ แผ่นคลัตช์ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ของไอซินนะครับ นี่ คือไล่ข้างไล่ข้างเครื่องทั้งหมดนะครับไล่น้ำมันยงน้ำมันเยอะมาอะไรต่างๆนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ คลิปไม่ยาวมากนะคันนี้ภายในอาจจะบางท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาดูนะครับคลิปที่แล้ว ภายในก็เดิมๆนะครับเป็นเดิมๆมีคอนโซลเดิมๆเกียร์ธรรมดา นะฮะนี่ตรงนี้ก็ก็ล็อกแรกนี่ครับที่วางแก้วนี่ก็ก็ล็อกแรกขาดนะครับ ประตูมูหมุน นี่ บอดง body เดิมนะครับเดิมเดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานตะเข็บเดิมแต่ว่า ตัวนี้มีผุนะ มีทะลุตรงนี้นะครับมีทะลุตรงนี้ใต้คนขับนะครับพื้นพื้นเท้าเดี๋ยวผมจะปะอยู่นะครับแต่ราคาที่คือบอกไว้เลยบอกหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้แถมไปให้ snorkel นะครับของใหม่ body โดยรวมถือว่าโอเคนะครับมีบุบสลายตรงนี้นิดนึงนะครับตรง นี่ฮะเห็นไหมจะมี ตรงคีบล่างพวกร้านทั่วไปเขาขึ้นลิฟต์ผิดประเภทนะครับผิดที่ นี่ โช้คอัพหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับท่อเสียนี้เอาออกนะครับ กันชนท้ายฝาท้ายมีริ้วรอยครับ body มีริ้วรอยหมดเลยนะครับกันชนท้ายก็มีริ้วรอย นี่ฮะ ฝาท้ายมีริ้วรอยนะครับมีผุตรงขอบวงกบประตูไอ้กระจกนะครับ ปัดน้ำฝนหลังใช้งานได้นะ นี่ ไฟวงไฟเบรกไฟลงไฟเลี้ยวสัญญาณลักษณ์อะไรต่างๆใช้งานได้นะครับ ไฟท้ายข้างนี้ข้างซ้ายมีแตกนะ อืม ชัดเจนครับ บอดง body มีรอยนะครับมีรอยประตูสไลด์ข้างเปิดปิดสะดวกง่ายนะครับ มีบุบนะแต่ประตูสไลด์มีบุบนะครับมีบุบนี่เป็นร่องบุบบุบบุ้มบุ้มบุ้มนี่เห็นไหม นะครับ ด้านหลังโล่งนะครับด้านหลังโล่งคันนี้จดเป็นป้ายเขียวนะครับเป็นรถตู้บรรทุกเรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลังโล่งนะครับแต่ตัวนี้ผมเตรียมเบาะมาถ้าในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นี่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่คือเป็น step เดิมคือ step นี้นะ step เบาะเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะเก็บไว้ข้าจะเอาเบาะแดงตัวนี้เป็นเบาะแดงนะครับ เบาะแดงก็เพิ่มอีก แปดพัน นะครับอีก แปดพัน แค่นั้นเอง พอผมสั่งมาก็ แปดพัน ละนะ <laughs> นะข้างนี้ก็ใส่ไปแล้วครับนี่ปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ ระบบเบรกทำใหม่หมดจานเบรกอะไรใหม่หมดนะครับนี่เพลาข้างเดี๋ยวเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน body เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไร เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเก้าเก้าเก้า ไฟหน้าหมองนะครับไฟหน้าหมองวงกบด้านหน้ามี นี่ครับผุนะผุ วงกบกระจกนะครับผุ ค่าปัดน้ำฝนมีคดๆหน่อยไอ้ต้องเปลี่ยนใบนะครับใบอันนี้ไม่ดีนะ นี่กระจกหลังคาสวยนะหลังคาสวยแต่ว่ากระจกหน้าแตกนะครับนี่ ตรงหน้าแตก ผมขับมา ตอนมาใหม่ๆขับมาก็ ปกติดีนะครับแต่ช่วงล่างร่อนมากนะก็เลยต้องทำนะครับ ขายตามสภาพไม่มีใครเอาก็ พอทำทำไม่มีใครเอาก็ใช้เองครับไม่มีปัญหาแค่นั้นเองนะประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับเก้า เก้า เก้านะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับติดต่อมาได้เลยนะเบอร์นี้นั่นเองนะครับหัวจรวดนะครับทำ จบแล้วนะครับแอร์เย็นนะแอร์เย็นด้านหน้านะครับด้านหลังไม่มีแอร์นะครับด้านหลังไม่มีแอร์ด้านหน้าเย็นนะครับเย็นแต่ไม่ฉ่ำนะบอกเย็นนะครับเย็นนะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับพวงมาลัยธรรมดาไม่ใช่ power นะแต่ว่าผมเก็บให้หมดละนะครับช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆถ้าเพิ่ม power ก็เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะครับก็จะใส่ power เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ก็จบนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ก็คือช่วงล่างแน่น เครื่อง เครื่องไล่เยิ้มไล่ซึมต่างๆไล่ระบบน้ำต่างๆด้านข้างรอบเครื่องต่างๆจบนะครับช่วงล่างจบนะครับก็เบรกจบนะใช้ยาวๆนั่นเองนะครับแต่ไส้ในผมไม่ได้ไปยุ่งมันมันยังอัตราแรงอัตราพวกอะไรกำลังอัดอะไรยังดีอยู่ก็ประมาณนี้วาล์วไม่ได้ไปตั้งมันยังดีอยู่ก็ไล่ได้ข้างๆไล่ซึมไล่ซีนอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโทรมาได้เลยครับ หรือนะครับมีท่านใดนะครับยังไม่มีเงินก้อนนะครับก็สามารถผ่อนได้นะครับคือตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับไล่ประกอบประกอบก็อีกใช้เวลาประมาณ สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะครับเกือบเดือนนะครับเกือบเดือน ก็ทยอยได้นะครับทยอยได้แต่ว่าก้อนแรกผมขอก่อนครึ่งนึงนะครับสมมติว่าเก้าหมื่นเก้าผมขอสัก ห้าหมื่นอย่างเงี้ยมาวางผมก่อนนะครับวางห้าหมื่นปั๊บเสร็จแล้วรถทรงรถเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยเอ่อจ่ายทีนึงนะครับก้อนสุดท้ายนั่นเองนะครับก็รับรถไปได้เลยนะครับนะราคานี้ไม่รวมโอนให้นะครับโอนลูกค้าไปโอนหรือจะให้ผมโอนให้ก็ได้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเป็นลูกค้าจ่ายเองนะครับก็ประมาณ เอ่อ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะประมาณนี้นะครับไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับโอนเพราะภาษีผมต่อเรียบร้อยนะครับหมดปีหน้าเลยนะครับนะประมาณนี้ถ้าเอาตอนนี้ผมแถมประกันชั้นสามให้ด้วยเลยนะประกันชั้นสามให้อีกนะครับ โอเคบ๊ายบาย